เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี อาจารย์ดอกเตอร์อ่อนนวลหานเม่ง รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมด้วยคุณสิริยาพัฒน์นามวงวัน เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการ และคุณมริวันจำปาขาว นักวิชาการศึกษาชำนาญการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีร่วมพิธีวางผ่านพุ่มดอกไม้สด เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดลพบุรี สำหรับพิธีในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงศึกษาค้นคว้า วิจัย ด้านอุตุนิยมวิทยา และการดัดแปรสภาพอากาศและได้พระราชดำริในโครงการ ฝนหลวง เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของราษฎร ที่ต้องประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ เพื่อการอุปโภคบริโภคและเกษตรกรรม โดยมีคุณปรัชญาเปปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธี โอกาสนี้ก่อนเริ่มกิจกรรมประธานในพิธีได้นำผู้ร่วมพิธียืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาที เพื่อน้อมถวายความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง และได้กำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เนื่องด้วยวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นวันที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริ ที่จะนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ ในการบังคับเมฆให้เกิดเป็นฝน จนเกิดเป็นโครงการพระราชดำริฝนหลวง ขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากให้แก่ประสบนิกรที่ประสบภัยแล้ง และการบริหารจัดการน้ำของประเทศจวบจนปัจจุบัน